สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องแหม่มว่าเริ่มเลย
สวัสดี
เอาไวเอาเร็วนะครับคันนี้ถ่ายแล้วถ่ายอีก
NKR ค่ะ อันนี้เป็นรถ ห้างหรือประกอบ
รถวนรถวน
รถวน
รถวนนะครับวันนั้นน้องแหม่มกับคุณหมีมาถ่ายไปทิ้งแล้ว
วนคลิป มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ
มันสมบูรณ์ดีนั่นแหละแต่ว่าเฮียเติมสั่งบอกว่าเฮ้ย โปรโมชั่นหน่อย
อ๋อ
ขายแบบ
มาแจกโปร
ถูกหน่อยถูกหน่อย
โอเค
นะครับ ถูกหน่อยสไตล์ร้อนเงินนะครับพูดตรงๆเลยนะครับ ขายถูกแบบว่า พรุ่งนี้จะไปเมืองนอกยังไงไม่รู้ไม่เป็นไรเขาก็สั่งมาผมก็มาลงให้
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ราคานี้ก็ไม่ลดแล้วเหมือนกัน
ไม่รู้แล้วห้ามต่อแล้ว
ขายเท่านี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่โทรมาต่อก็คำเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
bye bye ไม่ได้กวนตีนนะแต่จะขายเท่านี้ 29.5พี่ๆจะต่ออะไรนะครับเครื่อง 120
โอ้ราคาเครื่อง120แรงด้วย
นี่มาดูภายในสวยจะตาย แต่มีข้อแม้นิดนึงนะโอนเอง
อ๋อ โอนเองเหรอ
โอนให้ 10,000 บาทนะครับไม่มีปัญหาเรื่องโอนนะครับโอนได้ทั้งวัน
ถ้าโอนให้บวกเพิ่ม 10,000 บาท
นะครับโอนได้นะครับ
ถ้าไปโอนเองก็29.5แล้วอันนี้มันตรวจโอนเองได้นี่ใช่ป่ะ
ใช่นะครับก็ถ้าให้โอนให้ก็ขอ 10,000 นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ไม่ใช่รถไม่ดีนะพี่ๆรถดีมากด้วยคันนี้ผมจะบอกให้ผมเถียงกับเขามารอบแล้วว่าทำไมขายราคานี้นะครับ นี่นะครับ120แรงกระบะยาวด้วยคันนี้วันนั้นน้องแหม่มคุยกันแล้วเรื่องกระบะ
ใช่ค่ะ รายละเอียด
เดี๋ยวรับ เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวไล่นี่ให้ดูอีกที
ให้ไปแล้ว
เดี๋ยวเอานี่ก่อน เดี๋ยวเอานี่ก่อน บันไดเลื่อน นี่นะครับ
เอาพี่ต้นขึ้นไปเดี๋ยวจะกดลิฟต์ให้
เอ็งขึ้นเดี๋ยวข้าวอุตส่าห์ตั้งใจไว้อย่างนั้น
พี่อ่ะหนูให้พี่ขึ้น เบาๆ เดี๋ยวไปโขกนาฬิกาแตกซะหรอก
เฮ้ยไม่โดนฝั่งนี้
เออ รถพวกนี้เขาไว้บรรทุกน้ำได้สบายเลยเนาะ
ใช่มันทุกหมูแบบเองอ่ะ
เอาน้ำขึ้นไปแล้วก็ดันบรรทุกหมู
นี่พี่สองคน มาน้องแม่มา ไปทางโน้นไปทางโน้น
พี่ โอเคนะ
ถ้าไม่ขึ้นก็ตัดเหรอ
หนูอ่ะ 55
ไป
เฮ้ยมันไม่ balance กันอ่ะ
ได้อยู่ นี่เห็นป่ะพี่ ขึ้นได้สบายนะครับ
<laughs>
เราคุยกันตรงนี้ดีกว่า นะพี่ลิฟต์ใช้ได้ปกติเดี๋ยวลงก่อนคนมองเยอะนะครับ
เหมือนเราเป็นเซเลบอะพี่
ลงก่อนลงก่อนน่าจะเป็นเซเลบแล้วแม่มันยืนสูงเหลือเกิน
<laughs> ไม่เราแค่ให้โชว์ให้ดูค่ะว่าน้ำหนัก
พอแล้วพี่
100 กว่าโลนี่
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ แบต2ลูกครับซีสวยเดี๋ยวอินเสิร์ตไปให้นะครับ
ค่ะ รายละเอียดคันนั้นอะได้ดูหมดแล้วเดี๋ยวคันนี้มาบอกโปรเดี๋ยวพี่ต้นให้พี่ต้นมาย้ำอีกทีหนึ่ง
โอ้ย นี่นะครับพี่ๆเครื่อง120แรงฝาขาว
120แรงอะไรนะ
ฝาขาว
อ๋อปลาขาว หนูได้ยินว่าปลาเผาหรือว่าหนูหิวข้าว
ไม่น่าใช่แล้วปลาเผาอะไรเงี้ยวะ
<laughs>
แอร์เย็นเพลงเพราะภายในดี ราคาดีมากๆ
ราคา295ราคาดีนะคะ โหลงไปเยอะนะ
ได้ลิฟต์ นะครับลิฟต์ตัวเดียวเนี่ย50,000ต้องมีนะครับลิฟต์เป็นตันนะยกได้เนี่ยรุ่นเนี้ย ลิฟต์24นะ
อืม
คือต้องบอกมันมีลิฟต์มันจะ24กับหมดแหละแต่ส่วนใหญ่เขาชอบถ้ารถ12ไปใส่ลิฟต์24เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
บอกให้เลยก็ได้ใครที่ใส่อยู่เปลี่ยนซะ
<laughs> ควรตีนี่
เห็นทำกันมาเยอะแล้วไม่ค่อยขึ้นนะครับ ไฟไม่พอพี่ไฟไม่พอแอมไม่พอ นะครับ ก็ เดี๋ยวอินเสิร์ตเอานะเป็นหลักนะตะกล้องคันนี้120แรงไม่มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรด้วย
หมดแล้วหมดกันไปกับคันนั้นหมดแล้ว
คันนี้เราไม่โอนให้นะโอนให้เพิ่ม 10,000 บาทนะครับ
ค่ะ
เราขาย 295,000 บาท
ใช่
120เราไม่ค่อยขายนะราคานี้ผมจะบอกให้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ไปเลย1คันนะครับ
ค่ะ
แต่จะไม่มีบ่อยๆนะ <laughs> พูดตรงๆนะเพราะว่า ขายราคาแบบนี้มันเบียดทุน
อืม
หนึ่งมันเบียดทุนและสองผมก็ คือถ้าผมลงมาขายแบบนี้ พ่อค้าที่ซื้อคันขายคันเหนื่อยนะครับ
อืม
ผมพูดตรงๆเลยเหนื่อย นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขายราคาของผมมาแหละแต่คันนี้จัดโปรให้1คันแล้วกัน
ต้อง
ถือว่าปีใหม่ นะครับ
จัดโปรเพราะไม่มีที่จอดหรือเปล่าที่เต็นท์อะ
เปล่าไม่มีตังค์พี่พูดตรงๆโอ้โห
ไม่มี
ไม่มีที่จงที่จอดอะไร
<laughs>
ไม่ใช่ครับเราก็อยากจะระบายรถออกจริงๆแหละอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับอยากระบายรถออกจริงเพราะว่า
ค่ะ แน่น
เราซื้อเยอะแล้วก็ ที่จอดไม่พอนะครับที่จอดไม่พอจริงๆนะครับก็ เดี๋ยวรอสาขา2เสร็จก่อนก็จะมีจอดได้อีกสัก10คัน8คันนะครับก็พอจะได้อยู่
สาขาสอง
ก็ประมาณนี้มั้งพี่ๆที่เหลือก็ตามรูปเลย
ค่ะ
รถมันตามรูปอยู่แล้วมันไม่มีอะไร
เดี๋ยวอินเสิร์ตเป็นรูปภาพให้ดู
นะครับเดี๋ยวมัน insert in อะไรก็ น่าจะดูง่ายอยู่นะครับ
ค่ะ
ดั้งเดิมเคยลงไป36หรือ35เนี่ยผมจำไม่ได้คันนี้ นะครับ
355หรือเปล่า
นะวันนั้นพี่ๆโทรมาต่อ32
355
30ไม่มีคนโทรมาต่อนะผมจำไม่ผิดโทรมา
ไม่มี
2-3 คนนะครับผมลดให้ไป
อืม
35แต่คือมันไม่ใช่รถผมพี่ๆมันเป็นรถพ่อผม
รถพ่อรถป๋า
นะครับเฮียเติม
ค่ะ
เขาสั่งมาให้ผมขาย29.5
ถูกลงไปตั้ง 50,000 60,000
เขาให้ผมไปตั้ง 32.5 แต่ผมถามเขาว่าจะขายเท่าไหร่พูดมาเลย
40,000 อืม อืม
29.5 29กูก็เอาละ
อ่า
โอเคงั้นผมตั้ง29.5เลย
อ่า
ผมไม่ใช่คนชอบตั้งและชอบให้ต่อ
อ่า
ชอบตั้งและชอบให้ซื้อเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
Okay.
เพราะฉะนั้นโทรมา ก็ถามหลักๆเลยว่าเลขบัญชีอะไรนะครับ
อ่า
อย่าโทรมาถามว่าส่งบริการให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบริการให้ แต่ถ้าโทรมาต่อราคา27ได้ไหม ไม่ต้องโทรนะครับเสียเวลา ผมไม่ขายนะครับอันนี้คุยกันแบบตรงไปตรงมาไม่กวนตีนนะพี่ๆคือ
มัน ลดลงไปเยอะแล้ว
พี่ๆบางคนจะมองว่ามึงกวนจังวะไม่ลด ผมขายถูกอ่ะแล้วผมไม่ลดอ่ะพี่ไม่ดีใจเหรอบางคนเขาลดเยอะแต่เขาขายแพงกว่าผมอ่ะพี่ชอบแบบไหน
เขาตั้งแพง
พี่ชอบไอ้นโยบายแพงแล้วลงมาก็ยังแพงกว่าผมหรือว่าถูกแล้วไม่ลด
อืม อืม
เลือกเอาเองนะครับ
ค่ะ
สไตล์ผมแบบนี้ผมชอบขายแล้วพี่ๆไม่ต้องต่อผมขายราคาที่ผมขายเลยแล้วผมไม่ขายเกินกว่านั้นด้วยจริงๆผมจะตั้ง33ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมมาขายให้พี่29.5เผื่อพี่จะสบายใจขึ้นหรือเปล่า
อ่า
ก็ดีนะหรือจะเอา33.5ไอ้35.5ราคาเดิม
อ่า อ่า อ่า
โทรมาโอ้พี่กันเองเอาไป29.5อย่างนี้เหรอไม่ work 29.5เอาตังค์มาซื้อเลย
ค่ะ
จบง่าย
จบ
ๆวัยรุ่นขายนะครับอารมณ์นี้เลย
รีบพูดครับ <laughs>
ลิฟต์ท้ายก็คุ้มแล้วสำหรับพี่ๆที่ต้องใช้อ่ะ มันใช้ได้หลายอย่างนะ ส่งน้ำที่เห็นเป็นรูปธรรมส่งน้ำส่งแก๊สส่งถังออกซิเจนนะครับ
ค่ะ อืม อืม
นี่เห็นเป็นรูปธรรมเลยว่าต้องใช้แน่ๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็งานพวกเครื่องเสียง นะครับอีเวนต์อะไรพวกนี้ใช้แน่ๆ
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับหมอลำคอนเสิร์ตอะไรใช้แน่ๆนะครับจริงๆมันใช้เยอะลิฟต์เนี่ย
อืม
แต่มันต้องเป็นลิฟต์ที่ดี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่หลายๆคนเอาไปแล้วลิฟต์ใช้ไม่ได้คือมันเป็นลิฟต์24ไปต่อไฟ
อืม อืม
12นะครับอย่าว่าแต่นี่เลยข้าวสารกระสอบหนึ่งก็ไม่ขึ้นแล้ว ผมเคยซื้อมาคันหนึ่งลิฟต์บ้าบออะไรคนคนหนึ่งแม่
กว่าจะขึ้น
กว่าจะรอมันถึงอะผมหลับพอดีนะครับอันนี้คือลิฟต์ที่ดีเมื่อกี้2
<chuckles> ค่ะ
คน100 ฟโลต้องมีนะครับ
ใช่ <chuckles>
ขึ้นปลื้ดเลยนะครับ ลองดู
ค่ะ
29.5ขายถูกไม่อยากโปรโมทเยอะนะครับ สวยของผมแบบนี้อยู่แล้วรถไม่ต้องกลัวนี่ตามนี้เลย ไม่ต้องคุยกันว่าเรื่องตามสภาพนะคันนี้มันสภาพแทบจะพร้อมเลยนะ
สภาพดีใช่
แทบจะพร้อมเลยนะน้องแหม่มไปซื้อมาคันนี้รถอยู่บรรทัดทอง
ใช่ค่ะ
รถ
รถก็จอดเหมือนกันไม่ได้ใช้งานเหมือนกัน
เขาเรียกว่ารถอยู่ในย่านที่
พวกนั้นวิ่งใช้งานน้อยนะเขาวิ่ง
ถ้าเป็นที่ดินก็เหมือนอยู่สุขุมวิทอะรถย่านนั้นนะครับแถวนั้นนะครับมันจะสวย
ใช่
95% พี่ๆเชื่อผม
ใช่ค่ะ เพราะเขาวิ่งแค่วันละ3-4 โลเขาวิ่งแค่นั้น
มันจะสวย 95% นะครับรถย่านนั้นเพราะว่าพี่ๆคิดดูสภาพการจราจร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รถมันจะไม่ค่อยได้วิ่งเยอะหรอกมันจะวิ่งไป่แค่จากจุด
ใช
A ไปจุด B แล้วก็จากจุด
ใช่
B กลับจุด A
ใช่
มันจะวิ่งอยู่แค่นั้นแล้วมันจะวิ่งเป็นทุกวันมันเป็นกิจวัตรของมันไม่ใช่ว่ารถพวกนี้จะวิ่งไป200 โล 300 โลทุกวันเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไม่มี
อืม 40-50 โลอืม
ที่นี่เหมือนจะเป็นบริษัทอะไรที่เขาส่งแค่ตรงนั้นอะไปแค่ตรงแถวๆไอ้หัวลำโพงเชียงกงอะไรน่ะใกล้
ใช่ค่ะ วิ่งน้อยมากวันหนึ่งวิ่งไม่ถึง4-5 โล
ๆก็อย่างที่ผมบอกครับจุด A ไปจุด
ใช่
B จุด B ไปจุด A นะครับพี่ๆถามบอกเอ้ยทำไมวิ่งน้อยจังพี่ลองไปขับแถวบรรทัดทองสักวันหนึ่งดูเด
ใช่
พี่จะรู้ว่า10 กิโลเนี่ยแม่งไกลแสนไกลนะครับ
จริง
ถ้าพี่ไปอยู่อุดรเนี่ยพี่วิ่ง100 โลเนี่ยพี่ถึงก่อนรับประกัน พี่มาเจอเนี่ยโอ้โหนะครับ
รถติด
นั่นแหละ เท้าความให้ฟัง
เท้าความให้ฟังว่าที่มาที่ไป
นะครับ 29.5 ลองดูนะครับถูกใจซื้อเลย
ค่ะ
กดติดตามกดอะไรให้ด้วยแล้วกันกดให้หน่อย
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจ
อยาก subscribe เยอะๆทำไงน้องแหม่มขอพี่เขาหน่อยดิ
พี่ค่ะ เรียกว่าอ้อนวอนแล้วกันเนาะ
ใครกด subscribe ให้ผมแล้วส่งเลขบัญชีมาได้เลย
อีเป็นไงแต่ว่าต้องแคปด้วยนะคะว่ากดแล้ว เราไม่ได้บอกว่าให้คนละเท่าไหร่เนาะ
ไม่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะให้เท่าไหร่แล้วผมจะให้หรือเปล่าผมแค่พูดว่าพี่แคปมาเฉยๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
นั่นแหละค่ะฝากขอให้กดติดตามไว้หน่อยค่ะจะได้เวลาดูเวลาอัปเดตรถใหม่ๆ
นี่พี่ๆมันเป็นกำลังใจ
ตลอด
เวลาผมทำคลิปให้พี่ๆอ่ะคลิปบางอันผมก็ไม่ได้ขายของผมให้ความรู้นะครับและต้องไปทนกับเสียงที่บางคนเขาบอกเฮ้ย
อืม กูอยากรู้ไหม
มึงจะบอกทำไมว่ากูไม่อยากรู้ ถ้าผมตอบพี่ๆก็พี่ๆเลื่อนผ่านนะแต่ถ้าเกิดตอบแบบเป็นเพื่อนกันเรื่องของมึง
มัน แต่ว่ามันจะมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาต้องการเขาอยากรู้มันก็
คือคนที่ว่าผมเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจนะแต่คือบางทีเขาก็ว่าผมนะ
อืม อ่าฮะ
ผมทำคลิปบอกเลขตัวถัง กูไม่อยากรู้ ถ้าเป็นเพื่อนกันเขาบอกเรื่องของมึงไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
เออ
แต่คือคนอยากรู้เขามีแล้วหลายๆคนโทรกลับมาหาเราด้วยความขอบคุณ
ค่ะ ใช่
โอ้ผมได้รู้เรื่องขึ้นเยอะเลย
บางคนไม่รู้คือเขาไม่รู้จริงๆนะเขาไม่รู้จริงๆใช่
พี่ๆคนไม่รู้อ่ะ ก็คือไม่รู้นะครับ เวลาเราไปหาหมอเนี่ยแล้วเราไปบอกอาการเขาเนี่ยหมอบางคนเขาก็หัวเราะในใจนะ
อืม
เรื่องแค่นี้มึงไม่รู้เหรอวะ
มึงไม่รู้หรอว่ามึงเป็นหวัด
ใช่คือเราไม่รู้คือมัน ถ้าเกิดหมอมาซื้อรถมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับต่างคนต่างอาชีพต่างคนต่างไอ้นี่กันนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนที่รู้แล้ว ก็ผ่านไป
ใช่
ผมอยากรู้อะไรผมก็ไปหาในนั้นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าผมก็เก่งทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ ใช่ แต่ที่จะตอบได้ก็เพราะเป็นประสบการณ์
พี่ๆเชื่อว่าวันนั้นผมสายรัดไอ้ก๊อกแก๊กอ่ะ ผมใช้ไม่เป็น
อืม
ผมยังต้องไปเปิด YouTube ดูเลยพี่ๆบางคนหัวเราะเลยโหมึงใช้ไม่เป็นครับผมใช้ไม่เป็น
ก็ชีวิตประจำวันไม่ได้ใช้ไงแต่ว่าชีวิต
ใช่ครับผมก็ต้องไปดูนะครับนั่นแหละก็ยังขอบคุณคลิปนั้นเลยถ้าไม่ได้คลิปนั้นเราก็ใช้ไม่เป็น
<laughs>
นะครับ ก็ลองดูนะครับกด Subscribe ไว้หน่อย รถถูกมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะขายให้แบบตามสภาพหลายๆคันเพราะว่า
ค่ะ
คือพี่ๆหลายคนอยากได้แล้วเราก็
อืม
คือบางทีมันไม่ได้อะไรนะพี่ๆผมขายรถมาจนจุดที่ว่าผมอยู่ได้นะ ผมอยู่ได้ทุกเดือนทุกเดือน
อืม
มันค่อนข้าง เสถียรอยู่นะยอด แต่บางทีที่เราอยากขายคันละแสนกว่าบาทเนี่ยเหมือนแบบ ผมอยากขายอะ
อืม
น้องแหม่มนึกออกไหม
อ๋อนึกออก
คือผมอยากขายอะคือยอดผมเนี่ยมันค้างปล่อยค้างปล่อยมาจากเดือนที่แล้วเนี่ยผม ทุกเดือนเนี่ยผม ไม่ได้ว่านี่นะครับคือผมมีกำไรของผมทุกเดือน
อืม
นะครับผมค้างปล่อยมาจากเดือนที่แล้วค้างปล่อยมาจากเดือนที่แล้วนะครับแล้วผมก็ จริงๆผมทำธุรกิจ หลายอย่างนะครับผมมีบ้านชงบ้านเช่าผม
อืม
บางทีผมขายการที่ผมขายเนี่ยผมต้องการมีกำไรแน่นอนละหนึ่งค้าขายแต่ว่าการสำคัญกว่าการได้กำไรก็คือ
ค่ะ
พี่ๆเอาไปใช้ มันมีประโยชน์ ดีกว่าผมไปทำสี หรือว่าดีกว่าผมไปตัดพ่อค้า นะครับ หรือพ่อค้าจะมาเอาเราก็ไม่ว่าหรอกแต่ถ้าลูกค้าไปใช้เราก็รู้สึกแบบเฮ้ย ลูกค้าก็ได้ไปนะครับบางทีเขาก็บอกต่อกันมาเยอะนะครับที่ได้มานะครับ
ใช่ อืม
โอเคประมาณนี้ เบื้องต้นเนาะไม่น่ามีอะไร
ค่ะ
แค่นี้เลยไหม
ใช่ค่ะ
จะกลับแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ก็ปิดคลิปให้มันดีๆนะปิดแบบลองปิดแบบไม่เป็นทางการดิลองปิดแบบว่าแบบอ๋อ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
เออพี่ต้น สวัสดีพี่
เลิก
<laughs>
สวัสดีครับ ไปลองขับกันดีกว่า เลย แอร์เย็น เดี๋ยวระบบไฟเดี๋ยวเราก็เช็คอีกทีหนึ่งครับผม ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยวิทยุ เกียร์2เกียร์3ครับผม เกียร์เข้าครบปกติหมด ช่วงล่างหนึบ พวงมาลัย power นะครับ จบไฟฟ้า รู้สึกว่ารถเยอะจังวันนี้ แล้ว เบรก ปึ๊บ เรียบร้อย